Mercedes Benz E 200 Coupe ตัว AMG Dynamic นะครับ ปี สองพันยี่สิบ หรือว่า ไมล์ สองพันยี่สิบ นั่นเอง ราคา สี่ล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทครับ การเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมนะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ใหม่บวกกับระบบที่เป็น EQ Boost ให้มาแล้วก็เพิ่มกำลังแรงม้าให้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดได้ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ราคานั้นเพิ่มจากรุ่นก่อนหน้านี้ ห้าหมื่น บาท ออปชั่นต่างๆใน E 200 Coupe ก็จะเหมือนเดิมทุกประการเลยครับ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบ Diamond Grille สีเงินนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ได้ยางคู่หน้าขนาด สองสี่ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบเก้า ยางคู่หลังขนาด สองเจ็ดห้าทับสามห้า อาร์ สิบเก้า ระบบปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ ไฟหน้าแบบ Multibeam แอล อี ดี นะครับ ระบบปรับไฟหน้าตามการเลี้ยวของพวงมาลัย เอ แอล เอส ระบบเพิ่มความส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้งนะครับ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี Fiber Optic ด้วย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ส่วนต่อไปเป็นล้ออลลอยนะครับ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็น AMG ห้า ก้านคู่ด้วยเนาะ พร้อมกับยางรันแฟต ดิสเบรกหน้าจะมีช่องระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ โดยที่ในล้อนะครับ สัญลักษณ์จะมีสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz บนคาลิปด้วย ระบบกุญแจแบบ Keyless Go ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ถ้าจะสังเกตเห็นนะ ไฟท้ายที่เป็นสีแดงๆนั้นนะครับ จะมีเป็นเพชรยิบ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 อยู่เยอะมากๆเลย ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆเลยครับ มันมีความสวยงามและก็แตกต่างกับ Mercedes-Benz ตัวอื่นๆมากเลย หลังคาก็จะได้เป็นแบบ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่เลยนะครับ เปิดปิดระบบไฟฟ้าด้วย กันชนหน้าหลังก็จะมีเป็นสเกิร์ตแต่งของแบบ AMG ให้มานะครับ กระจกมองข้างคนขับก็จะสามารถปรับลดแสงได้อัตโนมัติ กระจกมองหลังก็ปรับลดแสงได้อัตโนมัติเช่นกัน ระบบเปิดปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะได้เป็นกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องแบบเหมือนกับในคลิปใน TikTok เลยนะครับ เวลาคนมาใกล้กล้องก็จะเปิดด้วยนะครับ ระบบเปิดปิดฝาท้ายโดยไม่ต้องใช้มือนะครับ ก็คือเหมือน kick sensor ในของพวก Toyota นั่นเอง ปลายท่อไอเสียเสริมโครเมียมคู่ เสียงท่อไอเสียแบบสปอร์ตด้วยนะครับ ภายในก็จะมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ให้ด้วย ระบบช่วยเบรกเป็น Active Brake Assist นะครับ ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติ ตัวนี้จะได้แค่เป็น Cruise Control นะครับ ยังไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control แบบจะถึงจุดหยุดนิ่งเนาะ ยังไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายมากๆ รถราคานี้น่าจะให้ระบบนี้มาได้แล้วนะครับ ระบบจัดการความเร็วก็คือจำกัดความเร็วที่เป็นแบบ Speed Limit นะครับ โดยที่ในรุ่นนี้นะครับ จะมีสีภายนอกให้เลือกถึง สี่ สี ได้แก่สีขาว สีเทา สีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวเป็นแบบพิเศษเลยอีกสีหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องสั่งพิเศษ สีด้านในห้องโดยสารจะมี สอง รูปแบบนะครับ ก็คือมีแบบสีดำแล้วก็เป็นสีดำแดงนะครับ ตัวดำแดงนี่ เป็น Classic Red Black เราจะต้องสั่งพิเศษเช่นกันนะครับ ผมจะพามาดูด้านหลังนะครับ เป็นสีที่นั่ง โดยที่สองประตูจะเข้ายังไงนะครับ ตัวนี้ก็แค่ เปิดเบาะลงมานะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะเลื่อนให้อัตโนมัติ ว้าว หรูหรามากเลยครับ แล้วเราก็เข้าไป ลองสัมผัสด้านหลังของตัวรถกันเลยครับ แล้วก็เอาเบาะเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะ เลื่อนเข้ามานะครับ ตาม ที่เซตไว้ เพราะว่าเบาะมันจะเป็นแบบ memory ด้วยเนาะสำหรับคนขับนะครับ ว่าเราอยู่จุดไหน เวลาเราเลื่อนเข้ามามันก็จะเข้ามาจุดเดิมภายในนะครับ กว้างขวางนะครับ ดูนะครับ ภายในกว้างจริงๆ อันนี้ตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ ไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆสี่คนนี่สบายเลยนะครับ Headroom ก็เหลือนะครับ Legroom นี่ยิ่งเหลือเลยนะครับ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยครับ จะได้แค่สี่ที่นั่งเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับตรงกลางเห็นไหม ภายในก็จะ หรูหราหรูหรามากๆจริงๆ ตัวนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับ เวลาออกก็เหมือนกันนะครับ ก็กดตรงนี้ แล้วก็ รอมันเลื่อนนะครับ ถ้าใครปวดท้องฉี่ก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเลื่อนช้ามากๆเลย ว้าว ผมบอกเลยว่าความรู้สึกที่ได้นั่ง Mercedes Benz E สองร้อย ตัวนี้ มันสุดยอดมากๆเลยครับ เพราะว่ามันหรูหราจริงๆ โอ้ ดูเบาะดิ สวยมากๆ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า ตัว E สองร้อย Coupe ของ Mercedes Benz นะครับ ถ้าใครชอบ หรือว่าไม่ชอบตัวไหนนะครับ จุดไหนของเจ้า ตัว E สองร้อย นี่นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆไม่ชอบอะไรของเจ้าตัว E สองร้อย นะครับ หรือว่าชอบ E สองร้อย หรือว่าจะไปชอบเป็น series 4 นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวของ BMW นะครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวนี้กับตัว series 4 อันไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆที่ผมจะอัพคลิปให้ทุกวันเลยนะครับ